นั่งรถไฟไปเที่ยวกันเถอะ รถไฟเที่ยวพิเศษ สายน้ำตกกรุงเทพกาญจนบุรีนี่แหละ เหมาะกับวันหยุดแบบนี้ ไปเช้าเย็นกลับ โดยราคาตั๋วคนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ทริปนี้เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆ ได้ไปเที่ยวหลายที่มากๆ เริ่มจากสถานีนครปฐม นมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ พระเจดีย์องค์แรกที่สร้างขึ้นในประเทศไทย นั่งเพลินๆมาถึงจังหวัดกาญจนบุรี รถไฟหยุดที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว จุดนี้เราสามารถลงมาเก็บภาพทิวทัศน์สวยๆ หรือยกกล้องเซลฟี่ได้ราวครึ่งชั่วโมงค่ะ และแล้วก็ถึงไฮไลท์ของเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ ถ้ำกระแส หรือทางรถไฟสายมรณะ เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของเส้นทางรถไฟสายนี้ สร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองโน่นค่ะ ถึงสถานีน้ำตก เดินต่อไปอีกนิด ก็ถึงน้ำตกไซโยกน้อย ที่จุดนี้รถไฟจะจอดให้เราเล่นน้ำ พักผ่อนชิลๆเต็มอิ่มไปเลย สาม ชั่วโมงค่ะ ท่องเที่ยวกับรถไฟไทยแบบนี้ได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย